ทีมที่จะมาลงเล่นในวันนี้เป็นทีมที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลก แจ็บเบอร์วอคค่า คนประเทศนี้รู้ไหมว่าจริงๆเขาเล่นบาสกันยังไง จะเลิกเล่นตอนนี้หรือไปตายซะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าพวกเราจะได้มารวมทีมเดียวกันแล้วสู้ไปด้วยกัน ดีมทีมที่จะมีครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นเก็ตบอล ในสายตาของพวกคุณการเล่นบาสของพวกเราอาจจะดูแย่เหมือนลิงวิ่งเล่นไปมาก็ได้ แต่การที่จะเล่นบาสมันไม่จำเป็นต้องมีคุณวุฒิอะไรทั้งนั้น ในทัวร์นาเมนต์นี้จะทำให้เป็นประสบการณ์ที่สำคัญของนายเลย ชูดลงแน่นอนคอยดูเลย จงคว้าชัยชนะกลับมาเพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึงฝีมือในการเล่นบาสของพวกเราที่เล่นมาจนถึงทุกวันนี้จัดการจู่โจมกลับไปซะ ก็บอกแล้วไง ว่าแค่ฉันคนเดียวก็เหลือเฟือแล้วคนที่มีพลังและเทคนิคที่ดีกว่านายต้องปรากฏกายออกมาแน่นั่นแหละที่รอมาตลอดสักวันหนึ่งจะทำลายให้ราบคาบพวกนั้นมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วจะเอาจริงแล้วนะ ระวังไว้ให้ดีจะลุยแล้วนะแจมเมอร์วอล์ก ที่มีฉันทุกวันนี้มาได้ก็เป็นเพราะนาย ตั้งแต่นี้ไปฉันเองก็จะคอยอยู่เป็นเงาของนาย คุรุโกะนายจืดพลิกสังเวียนบาสเกมสุดท้าย